และแนวคิดกับไอเดียของการทำคนละครึ่ง plus ในเฟสที่สองอะคะอาจารย์
คือมันไม่ควรทำ
เอ้าทำไมอะอาจารย์ก็ประคับประคองเศรษฐกิจ
คุณจะแจกเงินอะไรกันก็ต้องมีบรรยะบรรยังอันนี้พูดถึงขนาดว่ารอบใหม่เนี่ยก็แจกซ้ำนะ
ซ้ำหมายความว่าไง
ไอ้คนที่ได้ยี่สิบล้านคนเนี่ยแจกซ้ำอีกทีหนึ่งที่ผมฟังมา
อ่ะ
ได้ สองพัน
ค่ะ
แล้วคนที่ไม่ได้ทำรอบแรกแต่มีสิทธิ์แล้วไม่ได้ไปลงทะเบียนอันนี้จะจ่ายแบบ สองพัน บวก สองพัน พอ สองพัน ไม่ได้บวก สองพัน มันก็ใช้เงินน่ะ ห้าหกหมื่นล้านน่ะ
ค่ะ
ผมว่า มันจะทำกันตะพึดตะพือแบบนี้ไม่ได้
อืม
ไม่อยากมองไปเนี่ยจ่ายเงินสำหรับหาเสียงผมไม่อยากมองแบบนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าถามผมเนี่ยไม่ควรทำเอาเงินไว้ใช้อย่างอื่นเตรียมไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่าแล้วมันจะติดนิสัยเรามันจะย่ำแย่ขนาดแบมือรอเงินรัฐบาลกันไปตลอดแบบนี้ไม่ถูก อันนี้ผมพูดในหลักคิดนะ
ค่ะ
แต่อาจจะมีคนอื่นที่เขาโอ้ยอย่างนี้มันเดือดร้อนต้องรัฐบาลต้องเงินมามันก็เงินของคุณนั่นแหละไม่ใช่เงินของเขา
อืม
งบประมาณรายจ่ายมันก็มาจากประมาณการละมันก็มาจากรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บอ่ะ
ค่ะ
เออ มันไม่ใช่ว่า
อันนี้คือในแง่หลักคิด
ไม่ใช่เงินมันไม่ใช่เงินอนุทินมันไม่ใช่เงินของลวรนไม่ใช่เงินของเอกนิติ
เออ
มันเป็นงบประมาณมันเป็นรายได้ที่มันจัดเก็บจัดทำงบประมาณมันก็ต้องมาจากการเก็บภาษีนู่นนี่ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ